มันฟินมาก
อยากร้องไห้อ่ะ
บุกเลยสิลูกสืออีเอาเลย ทุกคนตุ้งหนิงเองนะคะ ทุกชาติภพกระดูกงดงามภาคปัจจุบัน 10 EP ผ่านไปทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ไหนอาการเป็นยังไงบอกคุณหมอสิ มันฟินมาก เป็นความฟินแบบละมุนตุ้นนุ่มฟูไปทั้งหัวใจนะคะ เพราะเขาจีบกันได้น่ารักมากๆ เป็นการจีบแบบผู้ดี จีบแบบมีสกุลรุนชาติ
จีบแบบน่ารักนุบนิบเป็นยุคเป็นยิกในหัวใจทุกคน
เขินนะเขินมากทุกคนเรื่องนี้ คือภาคแรกเตรียมทิชชู่ใช่ไหม ภาคนี้ก็คือเตรียมหมอนไว้กัดเขินจนตัวแตกระเบิดต้มไปเลยนะคะ แม้ว่าเขาจะค่อนข้างที่จะมีความเอื่อยๆในตอนเปิดเรื่องนะ มันเป็นบรรยากาศแบบเรื่อยๆมาเรียงๆนะคะ แต่ว่ามันมีความฟินแทรกซึมอยู่ในทุกอนูรูขุมขนนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะดิฉันยังไม่ move on จากฉากที่นางเอกบอกให้พระเอกหลับตา แล้วเขาก็จูบพระเอกในรถนะคะทุกคน คือนุ่มมาก เป็นการขอจูบที่นุ่มมากๆเลยนะ แล้วพระเอกก็คือ innocent ขี้เขินยิ่งกว่าชาติที่แล้วอีกอะทุกคน เพราะว่าชาตินี้นะคะ โจเซิงเฉินแค่โดนสืออีจูบครั้งแรกเท่านั้นแหละ ก็คือไปไม่เป็นนะคะ เลิกเลิกลักลักแล้วก็อ่านหนังสือกลับหัวกันเลยทีเดียว หลุดขำดังมากเลยค่ะฉากนี้ จริงๆอะ EP แรกๆนะคะแบบ 4 EP แรกเรารู้สึกว่าดิฉันโดนแกงหม้อใหญ่มาก เพราะว่าไหนล่ะ ไม่เห็นอะไรที่เหมือนในตัวอย่างใน teaser ที่เขาเอามาล่อเราเลยนะคะ ใน teaser ภาคปัจจุบันนี้ก็คือแบบเดี๋ยวนางเอกก็กอดเดี๋ยวก็หอมเดี๋ยวก็จูบเดี๋ยวก็ลากเข้าห้องนะคะ แต่ 4 EP ผ่านไปคืออะไร นี่มันเรียบซะยิ่งกว่าเรียบอีกนะคะ ทุกคนไม่มีอะไรเลย คือเหมือนปูเรื่องอยู่นะคะ เท้าความอยู่ผ่านไป 8 ตอนเพิ่งได้จับมือกันแบบจริงจังค่ะทุกคนกูเจ็บหัวเลยนะคะบ่นบ่นบ่นจริง ๆ ก็คือชอบนั่นแหละ แต่ว่าที่ใจร้อนเพราะว่านางเอกอะสื่ออีรอมาตั้งหนึ่งชาติหนึ่งภพแล้ว เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยชาตินี้เจอแล้วอะบุกเลยสิลูกสื่ออีเอาเลย อันนี้คืออารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะ ประมาณนี้เลย แต่จริงๆก็คือชอบนั่นแหละ คือบางทีเราก็ไม่ได้อยากจะดูอะไรที่มันชเวิร์กชวากวูบวาบฉาบฉวย คำสร้อยเยอะจังวะกู แล้วด้วยความที่ production เขาดีมากเลยนะคะทุกคน มีความอลังการงานประณีต ประหนึ่งว่ากำลังรังสรรค์ผลงานชิ้นเอกอยู่ เอาแค่ location ก็ได้ค่ะทุกคน ทุกคนดูบ้านพระเอกค่ะ เฮ้ย คือที่ตั้งของตระกูลโจนะคะ เหมาทั้งภูเขาไปเลยจ้า ดูแล้วก็หมดความสงสัยเลยนะคะ ที่เขาบอกว่าตระกูลโจเป็นตระกูลที่ร่ำรวยแล้วก็มีอิทธิพลมากๆ คือเห็นแค่ทางขึ้นบ้านพระเอกกูก็เชื่อแล้วจ้า แล้วยังมีรถของตระกูลพระเอกอีกอะทุกคน ด้วยความบ้านนอกคอกนาของดิฉันนะคะ ตอนแรกดิฉันเห็นรถของบ้านพระเอก เราก็ไม่รู้จักเว้ย ไม่รู้ว่ามันคือตราอะไรที่มันเป็นแบบสามเหลี่ยมอะไรเงี้ย คือรู้แหละว่าน่าจะแพงแต่ก็ไม่รู้จักว่ามันยี่ห้ออะไรนะคะ เพิ่งไปเห็นคนมาหวีดผ่านไทม์ไลน์ทวิตเตอร์ว่ามันเป็นรถที่ราคาแพงมากๆ ชื่อยี่ห้อ Maybach นะคะ เขาบอกว่าราคาอยู่ที่ประมาณแบบ 40 ล้านจนถึง 100 ล้านต่อคันค่ะทุกคน คือแบบแพงมาก ราคาเป็นร้อยล้านต่อหนึ่งคันอะทุกคนคือตกใจมาก เออไหนขอ search ดูหน่อยสิ มันแพงขนาดนั้นจริงปะ Maybach รถ Maybach ทำความรู้จักกับรถหรูระดับอัครมหาเศรษฐี อ๋อ <laughs> ทุกคน <laughs> คือเราอะเคยเห็นภาษาอังกฤษรถยี่ห้อนี้ <laughs> แต่ว่าเราอะไม่เคยรู้ เราไม่ได้อ่านว่า Maybach เราอ่านว่า Maybach คือเขาบอกว่าคนที่จะครอบครองรถคันนี้ได้นะคะ จะต้องร่ำรวยระดับพันล้านขึ้นไป เป็นเศรษฐีไม่ได้ เป็นมหาเศรษฐีก็ไม่ได้ ต้องเป็นระดับอัครมหาเศรษฐีค่ะ ถึงจะสามารถครอบครองรถยี่ห้อนี้ได้ กูเชื่อแล้วนะคะ ว่ารวยของจริงค่ะพ่อ เนี่ยทุกคนเรารู้สึกว่าเป็นกองถ่ายที่ทุ่มทุนมากๆเลยนะ เอาแค่ location บ้านพระเอก แล้วก็รถของพระเอก แล้วเขาก็ไม่ได้เอารถยี่ห้อนี้มาคันเดียวนะทุกคน อย่างน้องชายพระเอกนะคะ โจเซิงเหรินเนี่ยก็ใช้รถคันนี้เหมือนกัน แล้วก็มีรถยี่ห้ออื่นๆอีกมากมาย Porsche เอยอะไรเอยราคาเป็นแบบ 10-20 ล้าน 30 ล้านขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะคะ คือเขาทุ่มทุนอะเรายอมใจกับ production ของกองถ่ายเรื่องนี้มากๆเลยนะ เขาใส่ใจรายละเอียดพอๆกับภาคอดีตเลยอะที่เราเห็นนะ คือภาคอดีตเราก็รู้สึกประทับใจแล้วว่าเขาทุ่มทุนมากพวก location เอย costume เอยอะไรเอยเนี่ยมันดูแพงดูละเอียดดูสมจริงไปซะหมดนะคะ แล้วเรามาดูภาคปัจจุบันเราก็ยิ่งประทับใจเขาไปอีกอะทุกคน คือเหมาะสมมากๆเลยนะคะ ที่เรตติ้งพุ่งเป็นอันดับหนึ่งเลยตอนนี้ และเขาก็เคลมว่าเป็นซีรีส์ที่ไม่ได้ทุ่มเงินอัดฉีดในการ PR การโปรโมทซีรีส์นะคะ ตามสื่อต่างๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็คือเรตติ้งพุ่งสูงมาก แล้วก็คะแนนต่างๆในเว็บไซต์ที่แบบเขาให้อันดับคะแนนอะไรเงี้ย ก็คะแนนออกมาดีมากๆเลยทุกคนแบบทุบสถิติอะไรประมาณเนี้ย เราประทับใจทั้งภาคอดีตแล้วก็ภาคปัจจุบันที่ดูไปแล้ว 10 ตอนนะคะ ใครที่คิดว่าแรกๆเนี่ยค่อนข้างเอื่อยไปนะคะ อย่างที่เรารู้สึกตอน 4 EP แรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรียบมากๆเลย จะบอกว่ามันไม่ได้จะเป็นอย่างนี้ ไม่ได้จะเรียบอย่างนี้ไปตลอดนะ ถ้าเขาจะอิงตามบทนิยายนะ คือเราอ่านนิยายจนจบแล้ว ในนิยายอ่ะก็จะประมาณนี้เลยนะคะ คือเปิดเรื่องมาด้วยความแบบค่อนข้างเรียบๆเรื่อยๆ ปมก็จะค่อยๆ หย่อนมาทีละปม2ปมความเข้มข้น แล้วก็ความหวานความฟินเนี่ยเพิ่มขึ้นในทุกๆตอนเลยนะทุกคนไม่ต้องกลัว ส่วนความหวานความฟินนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบผ่านไปเป็น10ตอนแล้วเพิ่งจูบครั้งหนึ่งคือแบบ what ช้ามาก คือเราอะก็ใจร้อนเหมือนกันทุกคนอยากให้นางรีบชิงสุกก่อนห่ามนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ไง เพราะว่า character เขามาแบบนี้นะคะ คือทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกเนี่ยเขาเป็นคนที่เรียบร้อยกันทั้งคู่เลย โดยเฉพาะนางเอกนะ ด้วยความที่เขาระลึกอดีตชาติได้ไง เขาจำตัวเองในชาติก่อนได้ เพราะฉะนั้นนางก็จะมีความเป็นแม่หญิงโบราณนะคะ ก็จะชอบเก็บเนื้อเก็บตัวพูดน้อย ยามกินไม่พูดยามนอนไม่ส่งเสียงนะคะ เขาก็จะชอบอ่านหนังสือท่องกลอนกวีนะคะ แล้วก็ชอบศึกษาการเขียนอักษรจีนโบราณ การฝังเข็มรมยาแพทย์แผนจีนอะไรประมาณนี้ ส่วนพระเอกนะคะก็เป็นคนเนิร์ดเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะอะทุกคน แล้วยังถูกเลี้ยงดูมาแบบคุณชาย กิริยาท่าทางมารยาทเขาเนี่ยก็จะ perfect เป็นแบบว่าสมกับที่มาจากตระกูลผู้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นการจีบของสองคนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบการจีบแบบเนิบๆจีบแบบละมุนค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปแล้วมีความแบบผู้ดีอะแต่ไม่ต้องกลัวค่ะทุกคนเพราะว่าจากที่เราอ่านจากนิยายนะนางเอกอะก็จะรุกแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วโจเซิงเฉินก็คือหลังๆนะคะ ยิ่งเก็บทรงไม่อยู่เก็บอาการไม่อยู่ เอะอะเดี๋ยวคลอเคลียเอะอะเดี๋ยวนัวเนียนะคะ แล้วหลงเมียหนักมากทุกคนสื่ออีชี้นกเป็นไม้ โจเซิงเฉินก็จะบอกว่าคือไม้ ถ้าสื่ออีชี้ไม้เป็นนก โจเซิงเฉินก็จะบอกว่าเป็นนกค่ะทุกคน คือไม่มีการขัดใจเมียเลย คืออภิชาตผัว แต่อยากเตือนทุกคนว่าหลังๆ มันไม่ใช่ว่าจะมีแต่ความรักหรือว่าความหวานฟินนะคะทุกคน มันยังมีความลุ้นระทึกจากเหตุการณ์ต่างๆ นานาในตระกูลโจของพระเอก คือเขาอะชิงตำแหน่งผู้นำตระกูลโจกันแบบดุเดือดยิ่งกว่าการชิงบัลลังก์มังกรอีกค่ะทุกคน ตระกูลโจเนี่ยเขาบอกว่านอกจากจะแบบร่ำรวยมหาศาลแล้วอะเขายังมีอิทธิพลอำนาจที่แบบแผ่กว้างแบบกิ่งก้านสาขาไปเป็นระดับประเทศเลยอะในนิยายเขาบอกว่าอำนาจของตระกูลโจเนี่ยอยู่ในระดับที่แบบสามารถสั่นคลอนประเทศได้เลยอะระดับนั้นเลยทุกคน เพราะฉะนั้นการชิงตำแหน่งผู้นำตระกูลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดุเดือดเลือดพล่านนะคะ มีการถึงเลือดถึงเนื้อวางแผนกันแบบน่ากลัวมาก แล้วกฎของตระกูลก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่พระเอกอ่ะเขาแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งเสร็จสิ้นสมบูรณ์ก็คือ หมายความว่าพระเอกอ่ะมีสิทธิ์เต็มตัวที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำตระกูล เพราะฉะนั้นมันก็จะมีใครบางคนหรือใครหลาย ๆ คนนะคะ ขัดขวางไม่ให้พระเอกกับนางเอกแต่งงานกันได้สำเร็จ แล้วนางเอกที่เป็นคู่หมั้นพระเอกอ่ะโดนอ่วมมากทุกคน จะ spoil ตรงนี้เลยว่าสิ่งที่นางโดนคือหลายอย่างมากๆนะคะ มีทั้งโดนผลักตกน้ำเกือบจมน้ำตายนะคะแล้วโดนวางยาพิษเกือบโดนยิง แล้วก็ตกจากที่สูงคือจะบอกเลยว่าสาหัสนะคะ ไม่ใช่ว่าจะได้ครองคู่แต่งงานมีลูกมีเต้ากันอย่างง่าย ๆนะคะ ทุกคนนางเอกอะในชาติปัจจุบันเนี่ยสาหัสสากรรจ์กว่าชาติอดีตเยอะมากเลยนะบอกตรงๆ แล้วบรรยากาศตอนกลางเรื่องกับท้ายเรื่องเนี่ยจะบอกว่ามันจะมีความน่าระแวงไปหมดเลยอะเพราะว่าเขาจะชี้นำอะว่าคนนั้นก็น่าสงสัย คนนี้ก็น่าสงสัย คือเราจะไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าใครเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังคดีฆาตกรรม แล้วก็คดีลอบทำร้ายต่างๆนะคะ คือเขาจะทำให้เรารู้สึกระแวงแม่พระเอกก็น่าสงสัย น้องชายพระเอกก็น่าสงสัยอาพระเอกก็น่าสงสัยบรรดาญาติญาติพระเอกคือน่าสงสัยหมดเลย คือไม่รู้ว่าไว้ใจใครได้บ้าง ยิ่งท้ายๆที่มีเรื่องไม่ได้พักเลยเนี่ย เราจะเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือแนวโรแมนติกดราม่าหรือว่าแนวฆาตกรรมเอ่ย แต่ถามว่าเราชอบไหมชอบ แล้วเราก็อยากจะให้เขายึดตามบทนิยายเลย เพราะว่าเรากลัวว่าถ้ามันมีแต่ฉากฟินๆหวานๆรักๆใคร่ๆแล้วมันจะน่าเบื่อหรือมันจะเลี่ยนไปนะคะ แล้วยิ่งด้วยความที่พระเอกนางเอกเขาค่อนข้างที่จะเป็น character ที่เรียบร้อยอย่างเงี้ย เวลาเขาจีบเขาคุยเขาอยู่ด้วยกันนะเขามักจะแบบนั่งเงียบๆทำกิจกรรม ด้วยความสงบอะทุกคน มันจะไม่ได้มีอะไรแบบน่าตื่นเต้นอะเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรมาคั่นอารมณ์ให้เราตื่นเต้นให้เราได้ลุ้นบ้างมันก็อาจจะน่าเบื่อหรือเปล่า ก็เลยคิดว่าอยากให้เขายึดตามบทนิยาย original นะคะเดี๋ยวจะหาว่าเอาแต่อวยนะคะ ซึ่งแบบอวยเรื่องนี้ไปเยอะมาก คือมันก็มีจุดที่เราแบบผิดหวังเหมือนกันนะ มันไม่เชิงว่าผิดหวังแต่ว่าเราเศร้า คือในชาติอดีตอะเรารู้สึกผูกพันกับตัวละครพวกศิษย์พี่แล้วก็พี่ชายของนางเอกมากๆเลย แล้วเขาเขียนบทมาให้แบบไม่มีใครจบสวยสักคู่เลยอะทุกคนจบแบบโศกนาฏกรรมอะเราก็เลยเข้าใจไปเองว่าในชาติปัจจุบันอะเขาจะยกแก๊งทั้งก๊วนอะมากลับมาเกิดใหม่ทั้งศิษย์พี่นางเอกทุกคนแล้วก็พี่ชายนางเอกอะเพื่อที่จะให้เขามาครองคู่กันแล้วก็สมหวังกันในชาติปัจจุบันนะคะอันนี้คือความเข้าใจของเราแบบเราเชื่อมั่นมากๆเลยก่อนที่เราจะได้ดูซีรีส์ภาคปัจจุบันนะคะแต่จากที่ดูมา10ตอนก็คือไม่มีเลยนะคะพวกศิษย์พี่แล้วก็พี่ชายนางเอกไม่มีใครได้กลับมาเกิดใหม่เลยคือเราเศร้ามากทุกคนแล้วเรายิ่งคิดถึงจุดจบของเขาในชาติที่แล้วเรายิ่งเสียใจอะทุกคนเป็นคนดีแล้วเราผูกพันกับพวกศิษย์พี่นางเอกมากๆเราอยากเห็นเขาสมหวังอะ
อยากร้องไห้อ่ะ
เลยเป็นจุดที่เราแบบตกใจนะคะเราไม่คิดว่าเราจะไม่ได้เห็นใครเลยในชาติปัจจุบันก็เลยแบบเศร้าแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่พระเอกนางเอกที่กลับมาเกิดใหม่นะคะมีตัวละครอีก2ตัวที่กลับชาติมาเกิดใหม่เหมือนกันซึ่งก็คือองค์รัชทายาทค่ะทุกคนมันมาแล้วค่ะทุกคนโกรธมากไม่ให้อภัยนะคะคือเขาอะมาเกิดใหม่ในชาตินี้เขามาเพื่อที่จะชดใช้ให้กับสิ่งที่เขาเคยทำกับพระเอกนางเอกในชาติที่แล้ว
แกแย่งคนรักของเขาไปแล้วแกยังไปเลาะกระดูกไปเฉือนเนื้อเขาอีกนะคะก็สมควรที่จะมาชดใช้กรรมมาเนอะ
คือถ้าเป็นภาษาชาวพุทธก็คือมาชดใช้เวรกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ อีกตัวละครหนึ่งก็คือองค์หญิงค่ะทุกคน องค์หญิงที่ตกหลุมรักรัชทายาทในอดีตชาติ ก็กลับมาเกิดใหม่เป็นน้องสาวของพระเอกที่เป็นโรคหัวใจค่ะ ซึ่งในชาตินี้นางก็ยังคงตกหลุมรักผู้ชายคนเดิมค่ะทุกคน คือเรางงมากว่าอะไรที่ทำให้องค์หญิงถึงปักใจกับผู้ชายคนหนึ่งได้ขนาดนี้ คือนางจีบผู้ชายถึง2ชาติ2ภพแล้วก็แบบนกทั้ง2ชาติเลยนะคะ คือแก ไม่เหนื่อยเหรอ คืออย่างเราอะถ้าจีบผู้ชาย 2-3 เดือนไม่ติดกูก็ไม่เอาแล้วไหมกูเหนื่อยนะคะ อันนี้คือ2ชาติผ่านไปก็งงกับนางเหมือนกันว่าทำเวรทำกรรมอะไรกับผู้ชายคนนี้มาทำไมถึงแบบไม่หลุดพ้นสักที นอกจากพระเอกนางเอกแล้วอะเราว่าตัวละครที่น่าสงสารมากๆเลยก็คือองค์หญิงเนี่ยแหละ ก็ที่เฟลก็มีแค่นี้แหละค่ะ แล้วเราก็คาดหวังอีกจุดหนึ่งคือเราอะอยากให้ในซีรีส์เขาขยี้ปมหนึ่งก็คืออยากให้พระเอกอะจำอดีตชาติได้เหมือนกันจะได้รับรู้ว่านางเอกอะรักเขาขนาดไหนนะคะถึงขั้นตามเขามาในชาตินี้แล้วก็หาเขาจนเจอทุกคนเราอยากให้นักเขียนเขาขยี้ในจุดนี้แต่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาจะหยิบมาพูดหรือเปล่าก็คาดหวังนะคะคือตอนนี้เป็น10 EP ที่แบบว่าประทับใจมากๆก็เลยคาดหวังกับ EP ที่เหลือจนจบนะคะว่าเราอยากจะเห็นฉากที่มันตราตรึงหัวใจอีกหลายๆฉากแล้วก็ยังคาดหวังกับฉากหวานๆที่เขาเอามาล่อเราใน teaser อยู่นะคะว่าเมื่อไหร่จะมาตั้งตารอคอยอยู่นะจ๊ะเพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่าอยากจะรู้เนื้อเรื่องจนจบไม่อยากรอแล้วนะคะก็แนะนำให้ไปตำนิยายกันนะคะทุกคน ชื่อเรื่องเดียวกันเลยทุกชาติภพกระดูกงดงามนะคะ เขาแทบจะไม่เปลี่ยนรายละเอียดจากในนิยายสักเท่าไหร่เลยนะคะ มีแค่แบบเติมนั่นเติมนี่เข้าไปนิดหน่อยให้เรื่องมันสมบูรณ์ขึ้น แล้วก็มีปรับเปลี่ยนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่แทบจะยกมา 80-90% เลยนะ ด้วยความที่นักเขียนนิยายเรื่องนี้นะคะ คุณโม่เป่าเฟยเป่า เป็นคนเดียวกับนักเขียนบทซีรีส์เรื่องนี้เลยนะคะ เขาก็เลยจะมีความแบบอิงจากตัวบท original มากๆเลย เป็นหนึ่งเล่มที่แบบไม่หนาไม่บางอ่ะทุกคน 400 กว่าหน้านะคะ อ่านวันเดียวก็จบละ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ตัวหนิงจะมารีวิวนิยายเรื่องนี้ แล้วก็จะมีสปอยแบบละเอียดเลยนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วย วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวหนิงด้วยนะคะ ขอตัวไปฟินต่อก่อนนะคะ